หมู่ ซึ่งอยู่เป็นผาสุก ได้ตรัสแก่ท่านพระอานนท์ที่ โคสิตาราม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์ อยู่ด้วยอาการอย่างไรจังชื่อว่าอยู่เป็นผาสุกท่านพระอานนท์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า อานนท์ เมื่อภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว บอกกล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งของตน อานนท์ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้แล จังชื่อว่า อยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไรจึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์ มีอยู่ เมื่อภิกษุ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ด้วยตนเองแล้วบอกกล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งประการหนึ่ง และ ยังเป็นผู้คอยจ้องเบิ่งตนเอง บ่มัวเพ่งเบิ่งคนอื่น อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ จังชื่อว่า อยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไหนจึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์ มีอยู่ เมื่อภิกษุ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว บอกกล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่ง เป็นผู้คอยจ้องเบิ่งตนเอง บ่มัวเพ่งเบิ่งคนอื่น และ ยังเป็นผู้บ่ปรากฏชื่อเสียงกะว่ากะวนกะว่ายใจ เพราะความบ่ปรากฏชื่อเสียงนั้น อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไรจึงชื่อว่า อยู่เป็นผาสุก อานนท์มีอยู่ เมื่อภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว บอกกล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งเป็นผู้คอยจ้องเบิ่งตนเองบ่มัวเพ่งเบิ่งคนอื่น เป็นผู้บ่ปรากฏชื่อเสียงก็บ่กระวนกระวายใจเพราะความบ่ปรากฏชื่อเสียงนั้นและยังเป็นผู้ใดตามต้องการ ได้บ่ยาก ได้บ่ลำบากซึ่งฌานสี อันเป็นธรรมเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องเป็นอยู่สุขในทิฏฐธรรม อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไรจึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์มีอยู่ เมื่อภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้วบ่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งเป็นผู้คอยจ้องเบิ่งตนเอง บ่มัวเพ่งเบิ่งคนอื่น เป็นผู้บ่ปรากฏชื่อเสียงบ่กระวนกระวายใจเพราะความบ่ปรากฏชื่อเสียงนั้น เป็นผู้ได้ตามต้องการได้บ่ยากได้บ่ลำบากซึ่งฌานสี่ อันเป็นธรรมเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมและยังเป็นผู้เฮ็ดให้แจ้ง เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะบ่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์ เฮากล่าวว่าธรรมเครื่องอยู่ผาสุกอื่นซึ่งสูงกว่าหรือปานนี้กว่าธรรมเครื่องอยู่ผาสุก คือการเฮ็ดให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินี้หามีบ่ได้เลย ผู้มีธรรม เครื่องอยู่ผาสุก ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นเครื่องอยู่ผาสุกหาอย่างเหล่านี้ หาอย่างอิหยังบางเหล่า หาอย่างคือ หนึ่ง การเฮ็ดซึ่งประกอบด้วยเมตตา ที่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปตั้งไว้เฉพาะแล้ว ในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ สอง การพูดซึ่งประกอบด้วยเมตตา ที่เธอเข้าไปตั้งไว้เฉพาะแล้ว ในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ สาม การคิดซึ่งประกอบด้วยเมตตาที่เธอเข้าไปตั้งไว้เฉพาะแล้ว ในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ สี่ ศีลเหล่าใดซึ่งเป็นศีลบ่ขาดบ่ทะลุบ่ด่างบ่พร่อย เป็นไทยผู้รู้สรรเสริญบ่ถูกแตะต้องด้วยตัณหาทิฏฐิและ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิเธอเป็นอยู่อย่างผู้มีศีลเสมอกัน โดยศีลทั้งหลายเช่นนั้น ในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยกันทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ ห้า ความเห็นอันใดซึ่งเป็นความเห็นอันประเสริฐ เป็นความเห็นที่ผลักดันไปในทางที่ถูก ย่อมนำไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้เฮ็ดตามความเห็นนั้น เธอเป็นอยู่อย่างผู้มีความเห็นเสมอกัน ด้วยความเห็นเช่นนั้น ในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นเครื่องอยู่ผาสุก หาอย่างเหล่านี้แล ภิกษุเก่า ค่อยซอยภิกษุใหม่ อานนท์ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ใหม่บวชยังบ่โดน พึงมาสู่ธรรมวินัยนี้ ภิกษุเหล่านั้น อันพวกเธอทั้งหลาย พึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในธรรมหาอย่าง ธรรมหาอย่างเอียงบางเราหาอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่เฉพาะ ในปาติโมกขสังวรด้วยอาการอย่างนี้ว่า มาเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้เป็นโทษเล็กน้อย สามารถท่านศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิดดังนี้ สอง ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวนพึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในอินทรีย์สังวรด้วยอาการอย่างนี้ว่า มาเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย มีสติคอยอารักขามีสติคอยปกป้อง มีใจ ถือคุ้มครองแล้วประกอบด้วยใจอันสติคอยอารักขาแล้วอยู่เถิดดังนี้ สาม ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่นพึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในการ หยุดเว้าพราหมณ์ ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิดผู้มีอายุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้พูดแต่หน่อยคำจงเฮ็ดการหยุดการเว้า พราหมณ์เสียเถิดดังนี้ สี่ ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวนพึงให้ตั้งมั่นพึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในการหลีกออกจากหมู่ด้วยกายด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้สมาทานการอยู่ป่า จงเสพเฉพาะเสนาสนะอันเงียบสงัดที่เป็นป่าและป่าชัดเถิด ดังนี้หาภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในความเห็นชอบด้วยอาการอย่างนี้ว่า มาเถิดผู้มีอายุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบด้วยความเห็นชอบเถิดดังนี้ อานนท์ภิกษุเหล่าใด เป็นผู้ใหม่บวชยังบ่โดนพึงมาสู่ธรรมวินัยนี้ ภิกษุเหล่านั้นอันพวกเธอทั้งหลาย พึงชักชวนพึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในธรรมหาอย่างเหล่านี้แล